สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วเช้านี้นะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะ เริ่มต้นวันดีเนาะวันพุธนะคะนะคะ ใกล้จะสุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ น้ำมีมีดนะคะ อันนี้เป็นกระดูกนะคะ ของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ สมัยก่อนเขาจะนิยมอชอบใช้มีดปากกาเนาะนะคะ มีดปากกา มีดสริกานะคะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็พกได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็ห้านิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็น มีดหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมท่านนะคะนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นฝักกระดูกด้ามกระดูกช้างนะคะ ทุกท่าน กระดูกนี้ก็เป็นมงคลนะคะ เป็นกระดูกช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่เนาะนะคะ สัตว์ที่หลวงพ่อเดิมท่านโปรดปรานนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าท่านเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนี้ท่านก็จะใช้นะคะ ช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อ่าค่ะสำหรับพกพาได้ง่ายๆ เสมาใบโพเต็มใบร่องเลือดสองร่องค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย เพราะว่าเป็นกระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นมีด เป็นมีดอ่า สำหรับพกพานะคะ ป้องกันภัยต่างๆเนาะ เวลาผู้ท่าน เวลาผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็พกได้ค่ะนะคะ เพราะว่าใส่กระเป๋าตะพายนะคะ สะดวกสบาย แล้วก็ เวลาเราไปหลับนอนไปค้างอ้างแรมที่ไหนเราหรือว่าเราขับรถทางไกลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ให้ท่านปกปักรักษาและลึกถึงท่านนะคะ เวลาขับรถนะคะ ไปไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ นึกระลึกถึงท่านนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยเวลาจะเดินทางนะคะ ทุกท่านนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า เราจะเจออะไรเนาะนะคะ เราก็ ขอพรท่านให้ท่านปกปักรักษาเราไว้ก่อนเนาะนะคะ ทุกท่านนะคะ บางครั้งก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะคะ ทุกท่านทุกวันนี้นะคะ อันนี้เรามาดูมีดหลวงพ่อลูกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนะคะห้านิ้วไซส์ปากกาเช่นกันนะคะ ใช้ปากกาอ้วนนะคะ เขาเรียกปากกาอ้วน อันนี้ทรงผอมเนาะนะคะ อันนี้ก็ทรงปากกาอ้วนเช่นกัน เพราะว่าเป็นห้านิ้วนี้ยังเป็นมีดปากกาอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นงาขนายเป็นงาตัวเมียนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ งาเก่างาแก่เป็นงาตัวเมียนะคะ ทุกท่านเป็นเป็นช้างตัวเมียนะคะ งาขนายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ สมัยก่อนก็ ทำออกมาแบบง่ายๆนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าสวยนะคะ สวยมีเสน่ห์นะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็รัดด้วยนะคะ ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านนะคะหรือจะเรียกว่าทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านนะคะ ทองเหลืองทองฝาบาทนี้ก็เป็นสิ่งที่มงคลนะคะ ฝาบาทนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นเสมานะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ แล้วก็จะมีร่องเลือดแล้วก็เล็บเล็บจิกคว่ำหงายเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลวเพลิงนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะของเก่าอาจจะเอาไปทำน้ำมนต์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็จะฝังห้าดอกเนาะนะคะ นะคะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะ มีดเล่มนี้สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะสันมีดก็จะหนานะคะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งก็เป็นมีดเอ่อเป็นที่เอ่อเคารพนะคะ เป็น หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทั้งสองพระองค์เลยนะคะ ไม่ว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ คือพุทธคุณนี้แบบว่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนเนาะเราก็ระลึกถึงท่านเวลาผ่านไปก็ไปกราบหลวงพ่อด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อท่านนะคะนะคะ ไปกราบเวลาเราผ่านไปก็วัดหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งก็ไม่ห่างไกลกันนะคะ ทุกท่านสิบกิโลเองนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกริดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเป็นกริดนะคะนะคะ เป็นกริดหลวงพ่อเดิมเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคนะคะ ตรงนี้ก็จะอันนี้เป็นเงินเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเงินเก่านะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเอ่อ จะว่าเป็นทองจะว่าเป็นเงินก็ไม่ใช่นะคะ ตรงกลั่นนี่ค่ะจะเป็น ออกทองทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนะคะ เป็นกริดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นกริดหลวงพ่อเดิมนะคะ เสมาใบโพนะคะ รอยจานรอยลงพระคาถาอาคม แล้วก็กระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็เก่าเดิมๆเนาะนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายแนวนะคะ ทุกท่านแล้วแต่ บางคนก็ชอบเล็กๆเนาะบางคนก็ชอบควานช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ด้ามลมฝักสิบนิ้วเฉพาะใบก็ห้านิ้วกว่าเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกริดหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ในตรงนี้ก็เขาผ่านการใช้งานมายาวแล้วก็จะหลุดออกนิดนึงนะไม่ได้ซ่อมเอากาวติดไว้หน่อยนึงนะคะ ทุกท่านนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะหลุดเนาะนะคะเขาจะหลุดนะคะ ทุกท่านมา เพราะว่ายาวนานแล้วเนาะมีรอยจานด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะรอยลงพระคาถารอยจานนะคะ ทุกท่านนะคะนะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรอยมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะคะนะคะนะโมพุทธายะเล็กๆนะคะนี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้อันมีดกริดนี้เอาไปทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์ทำวิธีไหว้ครูไม่ว่าพระขันหรือกริดนะคะ ทุกท่านนะคะจะเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านค่ะ ที่เอาไปทำพิธีต่างๆเนาะนะคะเป็นว่าทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินหรือว่าเอาไป ทำพิธีนะคะไหว้ครูต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างข้อเก่าเดิมๆเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านก็ลงพระคาถาอาคมนะคะนะคะกนกดอกไม้นะคะ กริชเล่มนี้ก็ผ่านการใช้งานมายาวนานนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะเหล็กเขาก็จะเป็นจุดๆๆขุมๆอย่างนี้ก็คือเป็นเหล็กผสมนะคะ ทุกท่านไม่ว่าเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กมีพุทธคุณเหล็กมงคลนะคะเขาจะเอามาเผาแล้วก็มาตีหล่อหลอมเป็นใบกริชเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านถ้าเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เหล็กแผ่นเนาะนะคะ สมัยก่อนก็ถ้าต้องเป็นเหล็กเหล็กศักดิ์สิทธิ์เหล็กมงคลนะคะ นะคะนี่ค่ะจะสวยด้ามก็จะสวยนี่ก็จะมีรอยจานนะคะ ทั่วฝักและด้ามเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้ทั่วเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะ ทั้งฝักและด้ามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จ้าสุดท้ายนี้น้ำก็ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะคะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ